สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครพนม เวลา 10:17 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมหาวิทยาลัยนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แด่พระสงฆ์2รูปพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนมแด่พระสงฆ์1รูปพระราชทานปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษา5รูปปีการศึกษา 2566 นี้สภามหาวิทยาลัยนครพนมมีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการและนวัตกรรมดิจิทัลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์2คนผู้ได้รับพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนม4คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต4คนปริญญามหาบัณฑิต145คนประกาศนียบัตรบัณฑิต165คนและปริญญาบัณฑิต 1,191 คนจากคณะและวิทยาลัยต่างๆโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าในโอกาสที่บัณฑิตจะได้ออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานข้าพเจ้าขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งซึ่งจะช่วยกำกับประคับประคองชีวิตและการปฏิบัติทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องคุณธรรมข้อนั้นคือสติหรือความรู้สึกระลึกได้ว่าอะไรเป็นอะไรครั้งนั้นได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่า ก่อนที่บุคคลจะทำจะพูดหรือแม้แต่จะคิดเรื่องต่างๆสติหรือความรู้สึกระลึกได้นั้นจะทำให้หยุดคิดว่าสิ่งที่จะทำนั้นผิดชอบชั่วดีอย่างไรจะมีผลเสียหายหรือจะเป็นประโยชน์อย่างไรต่อไปในระยะยาวเมื่อบุคคลคิดได้ก็จะสามารถตัดสินการกระทำของตนได้อย่างถูกต้องแล้วก็จะกระทำแต่เฉพาะสิ่งที่สุจริตที่มีประโยชน์อันยั่งยืนไม่กระทำสิ่งที่จะเป็นความผิดเสียหายทั้งแก่ตนและส่วนรวมความมีสตินั้นจะช่วยให้สามารถศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างละเอียดประณีตคือเมื่อจะศึกษาสิ่งใดก็จะพิจารณากลั่นกรองสิ่งที่ไม่ใช่ความถูกต้องแท้จริงออกเสียก่อนเพื่อให้ได้มาแต่เนื้อแท้ที่ปราศจากโทษบัณฑิตทั้งปวงผู้หวังความมั่นคงปลอดภัยทั้งของตนของชาติบ้านเมืองเมื่อจะทำการงานใดๆที่สำคัญควรอย่างยิ่งที่จะหยุดคิดสักหน่อยก่อนทุกครั้งแล้วท่านจะไม่ต้องประสบกับความผิดหวังและผิดพลาดในชีวิตจึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทที่ได้เชิญมานี้ไปพิจารณาฝึกตนให้เป็นผู้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ
หรือแม้แต่จะคิดเรื่องต่างๆ สติหรือความรู้สึก
เวลา 13:44 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดศรีชมพูอำเภอนาว่าทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกฉัตรพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตซึ่งพระครูพิพัฒน์สิริคุณหรือหลวงปู่คำไหลปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดศรีชมพูมีดำริจัดสร้างพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตขึ้นเพื่อเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพระภิกษุสามเณรพุทธศาสนิกชนพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตมีลักษณะรูปทรงแปดเหลี่ยมเส้นผ่าศูนย์กลางฐานกว้างประมาณ 13 เมตรสูง 37 เมตรโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กก่ออิฐถือปูนฉาบฝาผนังประดับลวดลายปูนปั้นมีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2551 และมีพิธีเททองยอดฉัตรเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2561 ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันบริจาคทองคำรวม 30 บาทเป็นพุทธบูชารวมทั้งได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุไว้ในพระธาตุเจดีย์พร้อมทั้งประทานนามว่าพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตวัดศรีชมพูตั้งขึ้นในปี 2448 สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติภายในวัดนอกจากจะมีพระธาตุเจดีย์สีชมพูสถิตเป็นที่เคารพสักการะแล้วพระครูพิพัฒน์สิริคุณหลวงปู่คำไหลปริสุทธโธยังคิดจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณรสร้างศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์และศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านรวมถึงอาคารพิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณแสดงเครื่องอัฐบริขารและสิ่งของที่ประชาชนนำไปถวายเพื่อให้นักเรียนและผู้สนใจได้เยี่ยมชมเป็นความรู้ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดศรีชมพู ทอดพระเนตรโครงงานของสามเณรนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวน 5 แห่งจาก 9 แห่งในจังหวัดนครพนม ที่เสริมสร้างความรู้ตามกลุ่มสาระวิชาและประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เป็นความรู้สร้างอาชีพสร้างรายได้ หลังลาสิกขา อาทิโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดศรีชมพู จัดทำโครงงานการทำลูกประคบสมุนไพร เพื่อศึกษาสมุนไพรที่ใช้เป็นส่วนผสม รวมทั้งทดลองพัฒนาสูตร ตลอดจนรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมเป็นที่ต้องการของตลาดโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดดาราราม ศึกษาโครงงานเรื่องถุงหอมสมุนไพรที่พัฒนาความคงทนของกลิ่น โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดศรีหนาถวิทยานำความรู้ด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสร้างความรู้จากโครงงานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออาหารกลางวัน ด้วยการส่งเสริมการเพาะเห็ดนางรมและเห็ดนางฟ้าด้านกิจกรรมวิชาการโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดท่าประสิทธิ์ พัฒนาทักษะทางวิชาการต่างๆ ส่วนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดมหาธาตุส่งเสริมให้เกิดการศึกษาเรียนรู้ถ่ายทอดหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา ตลอดจนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชน ด้วยการจัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญ พระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะโครงงานต่างๆนี้ช่วยเสริมสร้างให้สามเณรนักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเกิดการจดจำและเป็นความรู้ที่ยั่งยืน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยที่จังหวัดเชียงราย ที่อาคารตลาดกลางเทศบาลตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 1,000 ถุง ไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดและในอำเภอ เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยที่จังหวัดเชียงราย และราษฎรอำเภอแม่ลาว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวที่ประสบวาตภัยที่ตำบลจอหมอกแก้วอำเภอแม่ลาว3ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือโอกาสนี้ได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้ได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์วาตภัยที่จังหวัดเชียงรายณห้องประชุมเทศบาลตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวโดยให้ทุกส่วนราชการยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยการประสานความร่วมมือน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งรัดและติดตามการซ่อมแซมบ้านเรือนโรงเรียนและวัดดอนจันทร์ที่เสนาสนะได้รับความเสียหายเพื่อพระสงฆ์และราษฎรใช้ประกอบศาสนกิจได้ จังหวัดเชียงรายเกิดวาตภัยจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนและร่องมรสุมพัดผ่านเมื่อวันที่ 18 มีนาคมทำให้บ้านเรือนวัดโรงเรียนสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายใน 8 อำเภอ 25 ตำบล 140 หมู่บ้านราษฎรได้รับบาดเจ็บ 3 คนและได้รับความเดือดร้อน 2,496 ครัวเรือนทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้โดยปกติสุขโดยเร็ว
รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริมอบทุนเพื่อเสริมสร้างคนต้นแบบจากกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประจำปี 2568 ที่ห้องสนฉัตรกระทรวงยุติธรรมพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นประธานในพิธีมอบทุนเพื่อเสริมสร้างคนต้นแบบจากกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติภายใต้โครงการกำลังใจประจำปี 2568 แก่อธิบดีกรมคุมประพฤติและอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ถูกคุมประพฤติและผู้พ้นโทษที่ประสงค์ขอรับทุนจากกองทุนกำลังใจเพื่อเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพซึ่งเป็นผู้กระทำผิดในคดีทั่วไปเช่นลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายและอื่นๆที่มิใช่คดียาเสพติดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและให้โอกาสได้ใช้เป็นทุนตั้งต้นในการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นคนดีของสังคมและเป็นคนต้นแบบให้แก่ผู้ที่ยังต้องโทษได้เห็นเป็นแบบอย่างสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงห่วงใยผู้ที่ด้อยโอกาสในกระบวนการยุติธรรมและมีพระประสงค์ที่จะช่วยเหลือให้ได้รับโอกาสในทุกมิติเพื่อเสริมสร้างให้เป็นคนดีมีความภาคภูมิใจในคุณค่าของตนและสามารถอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุขโดยปี 2549 โปรดให้จัดตั้งโครงการกำลังใจเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในกระบวนการยุติธรรมในทุกขั้นตอนซึ่งการดูแลภายหลังปล่อยตัวเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะสามารถป้องกันการกระทำผิดซ้ำได้จึงพระราชทานแนวทางอาทิจัดตั้งกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเมื่อปี 2553 และจัดตั้งบ้านกึ่งวิถีณชุมชนกาแลตาแปจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งสนับสนุนเงินเพื่อการประกอบอาชีพแก่ผู้ต้องขังในคดียาเสพติดต่อมาพระราชทานแนวทางว่าควรจะพิจารณาสนับสนุนเงินทุนให้แก่ผู้ต้องขังที่ไม่ใช่คดียาเสพติดซึ่งต้องการโอกาสเพื่อกลับคืนเป็นคนดีของสังคมประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้พระราชทานแนวทางในการจัดทำระเบียบคณะกรรมการกองทุนกำลังใจเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ต้องการโอกาสและผู้ก้าวพลาดในชีวิตและเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังพุทธศักราช 2564 จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้กระทำผิดผู้ถูกคุมความประพฤติและผู้พ้นโทษโดยในปี 2564 ได้ส่งมอบเงินช่วยเหลือให้แก่เรือนจำและสำนักงานคุมประพฤติในพื้นที่เรือนจำชั่วคราวตามโครงการกำลังใจ 12 แห่ง ต่อมาปี 2565 ได้ขยายไปยังสำนักงานคุมประพฤติ 6 แห่ง และเรือนจำ 28 แห่ง สร้างคนต้นแบบโครงการกำลังใจกว่า 300 คน